สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ คุณผู้ฟังครับนายเอนเตอร์เทนเพจเว็บไซต์ข่าวบันเทิงทางช่องดังนะครับได้มีการประกาศที่สุด ห้า ผู้เข้ารอบรางวัลแห่งปี Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ ที่ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นคนตัดสินนะครับกับสุดยอด หก รางวัลที่สุดแห่งความสุดยอดของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยทางเพจของนายเอนเตอร์เทนนะครับได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าประกาศที่สุด ห้า ผู้เข้ารอบรางวัลแห่งปี แฮชแท็ก Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ ที่รอให้คุณเป็นคนตัดสินกับสุดยอด หก รางวัลที่สุดแห่งความสุดยอดของปี สองพันยี่สิบสี่ แฮชแท็ก สุดยอดคนบันเทิงแห่งปี แฮชแท็ก สุดยอด อินฟลูเอนเซอร์แห่งปี แฮชแท็ก สุดยอดนักกีฬาแห่งปี แฮชแท็ก สุดยอดแบรนด์สินค้าไทยแห่งปี แฮชแท็ก สุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวไทยแห่งปี และ แฮชแท็ก สุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษ กิจกรรมแจกทองคำขอบคุณผู้โหวตทุกสัปดาห์ รายละเอียดเพิ่มเติม Thailand Top Vote ดอท เอ็ม ซี โอ ที ดอท เน็ต โดยสุดยอดที่สุดแห่งปี หก สาขานะครับ สุดยอดคนบันเทิงแห่งปีได้แก่ เอ หนึ่ง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย นักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าว ชื่อดังจากรายการโหนกระแส เอ สอง ไรอัลก่จบัณฑิต นักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน ขวัญใจแม่ยกผู้เข้าประกวดในรายการไม่หมดหนี้ช่อง Workpoint เอ สาม พี พี กฤษอำนวยเดชกร ไอดอลศิลปิน นักแสดงมีผลงานโดดเด่นเช่น ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอและเพลง เอ สี่ ต้าอูพิทยา แซ่ชั่ว ศิลปินจากรายการเลเซคอน และสมาชิกวง Last One มีงานแสดงซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษา เอ ห้า นนทนนท์จำเริญ ศิลปินชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตมากมายเช่น พิง รักแรก และโต๊ะริมเป็นต้น สุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี บี หนึ่ง คันแลน และจอง สองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีหัวใจไทยสายท่องเที่ยวที่พากันแบกเป้ เที่ยวทั่วประเทศไทย บี สอง เก๋ไก๋ ณัฐทิชานามวงศ์ เก๋ไก๋สไลเดอร์ ยูทูบเบอร์ นักร้อง นักแสดงของไทยที่ไม่ได้มีแค่ความน่ารัก ผลงานล่าสุดละครเรื่องก็รักมันปักใจ และเพลงขอจองพี่ไว้ก่อน บี สาม ทายพลางกูล เสนานุรักษ์ ลุงส้มใน ติ๊กต็อก จนเกิดกระแสโซเชียล ลุงส้มเปิดหน้าแล้ว มีชื่อเสียงมากในโลกออนไลน์ บี สี่ หมีเนย ดาราสาวสุดคิ้ว น้องหมีหน้าตาน่ารัก จิ้มลิ้มตะมุตะมิ เป็นมาสคอตจากร้านคาเฟ่ บี ห้า หมูเด้ง ฮิปโปแคระตัวน้อย สุดน่ารักจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว กระแสขวัญใจใหม่ของชาวไทยและชาวโลกสำหรับวิธีการลงทะเบียนสำหรับการโหวต ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ ยืนยัน โอ ที พี หก หลักจาก เอส เอ็ม เอส ที่ท่านได้รับ และสร้างชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ กำหนดรหัสผ่าน พาสเวิร์ด ตั้งรหัสพิน ลงทะเบียนสำเร็จยืนยันตัวตนเข้าใช้งาน ย้ำอีกครั้ง เริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที ทางแอปพลิเคชัน พี อาร์ โอ เอ็ม พี ที Post แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าในปีนี้ Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นของใคร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ